ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่ในเกม BLEACH เทพมรณะ ชีวิตนิรันดร์นะครับ วันนี้เราจะมาสุ่ม ตัวละครที่เป็น ตู้ UR นะครับตัวสุดท้ายนะของเฟสที่2นะนั่นก็คือ ตัวนี้นะผม ซาเอลอพอลโลนะอันนี้ก็ระดับ UR แหละนะเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็น ตัวสุดท้ายแล้วนะของเฟสที่2นะครับเพราะว่า เดี๋ยวเฟสที่3เนี่ย มันจะมีตัวละครดังนี้เลยนะครับเท่ๆทั้งนั้นเลยแล้วก็ บอกเลยว่าโหดทุกตัวนะครับ ไอตัวละครตัวใหม่ที่กำลังจะเข้าในเฟสที่3เนี่ยนะ โอเค เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับ วันนี้เราจะมาสุ่ม ซาเอลอพอลโลกันนะซึ่ง ผมขอบอกก่อนว่าผมเอาแค่2ดาวพอละ สุ่มพอเป็นพิธีพอนะ2ดาวพอแล้วก็ เราจะเก็บหยกไว้นะ เพื่อที่จะรอ ตัวละครในเฟสที่3นะครับซึ่ง มันมีความจำเป็นกว่าซาเอลอพอลโลเยอะนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอกดฟรีไปก่อนแล้วกันนะครับมาเริ่มที่ตู้ 2.0 ก่อน ได้อะไร อานาทาโร่นะครับ มา ตู้ฟรีตู้ฟรี โอเค แล้วก็ไซอพอลโลนะครับ กดไปเลย
酒
ตืบ
富士クジャク。
ยูมิจิกะนะครับ30เศษโอเค เดี๋ยวมาดูกันนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในตู้ก็ระดับ SSR ก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นตัวทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ นี่นะเศษก็ UR ก็จะมีของเบียคุยะแล้วก็ ไซอพอลโลนะครับ โอเค เรท เหมือนเดิมนะครับเศษ UR 10.2% นะ แล้วก็ตัวละครใช่ไหมบัตรตัวละคร SSR 2.2 โอเค มาสุ่มกันเลยนะครับ2ดาวพอเนาะ อย่าไปสุ่มเยอะ <laughs> โอเคไปเลยครับ มา เรา สุ่มมาเป็นวิธีพอละ
ぶっ潰せ
โอมาอิดะ
えせまれ。
ต่อเลย เปิบ
ち外したが
อิคาคุครับ
頭ぶ
チンタホームランを使っていいのは俺だけだ。
จินตะ 10เศษแล้วนะต่อไปจะเป็นการใช้ หยกแล้วนะครับ มา ใช้หยกแล้วก็บวกกับโทเค็นวิญญาณไปด้วย
冗談じゃないっすよ。
โอมาเอดะอีกแล้วอ่ะ
俺は2番隊副隊長っす。
いたぐも。
อิซาเนะ
僕です、ルキアさん。
ฮานาทาโร่ กดต่อเลยครับ อ๋อนี่แดงเยอะ
走れ、いたぐも。
อิซาเนะ
敵は排除。
มา น่าจะอีกครั้งเดียวนะครับอันนี้ SSR น่าจะออกแล้ว เทสไซเหรอ
爆動の99金。
เทสไซนะครับ ได้มาแล้วนะครับ นี่ ที่เหลือก็ มาเอาจาก ตรงนี้เอาเลย เปิบเปิบ เปิบ แล้วก็ไปผสมข้างนอกนะครับ2 ดาวก็พอแล้วตัวเนี้ย อย่าไปเอาเยอะ <laughs> ว่าผมไม่ได้ใช้นะครับ
おっと、もちろん君も素敵だよ。
เรียบร้อย ซาเอลอพอลโลนะ จะสังเกตได้ว่าไม่ค่อยมีใครสุ่มเลยนะครับ เพราะว่าทุกทีเนี่ยเวลาเปิดมาปุ๊บเนี่ยมันจะมีคนสุ่มเรื่อยๆเลยแต่อันนี้คือโล่งเลยนะครับ โอเคได้ไหมนะครับซาเอลอพอลโล โอเค อยู่ตรงไหนเนี่ย
ずいぶん余裕じゃねえかよ。
ตืบตืบตืบนี่นะครับอยู่ล่างสุด ก็2 ดาวพอนะ
ごちそうさま。
คือ ถ้าถามว่า มันน่าใช้ไหมก็มันอยู่ที่คนจัดทีมอ่ะแต่ผมไม่ได้ใช้อยู่แล้ว <laughs> ตัวเนี้ย ผมจะรอตัวนี้ครับทุกคน บารากันครับ เอสปาดาลำดับที่2ครับอดีตราชาแห่งฮูเอลคูมอนโด เป็นตัวละครที่ผมโคตรชอบเลยในเรื่องพลังแม่งโกงมาก นะครับ แล้วก็แม่งเท่ด้วย เก่งด้วย ไว้เจอกันบารากันนะครับ ก็ ตัวละครตู้ต่อไปนะครับ
おっと、もち
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะเป็น ตู้ของ อุนคิโอล่าแล้วก็นอยโทล่านะครับมันจะเป็นตู้อาวุธนะครับ พอหลังจาก ตู้นั้นเสร็จเนี่ยมันก็จะเป็นของเฟสที่3แล้วก็คือมันจะเริ่มที่ฮาริเบลนะครับ แล้วจะเป็นบารากันนะแล้วก็จะไล่มาเรื่อยๆนะครับ จนถึง ยูรุอิจินั่นแหละนะครับ ก็เดี๋ยวมาตั้งดูสิ ซาเอลอพอลโล โปรไฟล์ นี่อยู่ไหนเอ่ยนี่ อ่ะนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะมาสุ่มแค่นี้แหละนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ รับชมกันด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ